เอ๊ะพรบนี่เราซื้อพร้อมกันสองฉบับได้ไหมและเวลาเคลมมันเคลมยังไงเพราะว่ามันมีสองบริษัทคลิปนี้มีคำตอบครับมาคำถามแรกกันก่อนนะครับตามกฎหมายเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับสองฉบับเขาไม่ได้ห้ามอะไรไว้นะครับแต่ถ้าเกิดเราซื้อบริษัทเดียวกันส่วนใหญ่มันจะซื้อไม่ได้เพราะว่าในระบบมันจะซ้ำนะครับถ้าเราซื้อคนละบริษัทคนละฉบับแบบนี้ได้คือสองฉบับนะครับ ทีนี้มาเรื่องค่ารักษานะครับง่ายๆเลยถ้าเกิดเรานอนโรงพยาบาลมีค่ารักษาเราต้องใช้วงเงินของบริษัทแรกก่อนบริษัทไหนซื้อก่อนใช้ก่อนอ่าบริษัทไหนซื้อทีหลังก็มาใช้ทีหลังแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าพรบตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์คือเขาจะจ่ายตามจริงนะครับอันนี้ก็เข้าใจง่ายๆนะครับทีนี้มาคำถามที่สองคือแล้วถ้าเกิดทุพพลภาพวงเงินนะครับที่เราจะเคลมได้คือตั้งแต่ สองแสน จนถึง ห้าแสน บาทนะครับอันนี้เงื่อนไขเหมือนกับค่ารักษานั่นคือใช้ของบริษัทแรกก่อนถ้าเกิดมันล้นค่อยมาใช้ของบริษัทที่สองง่ายๆแค่นี้เองนะครับมาคำถามปิดท้ายคำถามที่แบบสำคัญมากนะครับผมโดนลูกค้าถามมาเยอะมากว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรามีพรบสองฉบับอ่าแล้วถ้าเกิดสมมติอันนี้ไม่ได้แช่งอะไรนะครับถ้าสมมุติแล้วเราเสียชีวิตเนี่ยเราจะได้สองฉบับนั่นคือปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเราเสียชีวิตพรบมันจะให้ฉบับละ ห้าแสน ถูกไหมครับถ้าเสียชีวิตเราจะได้ล้านหนึ่งไหมอ่าล้านหนึ่งไหมนะครับ คือถ้าเกิดเราไม่ได้คิดอะไรมากเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเอ้ยต้องได้ล้านหนึ่งแน่เลยเพราะว่ามันมีสองฉบับแต่นะครับมันมีประเด็นแบบนี้เราต้องแบ่งเป็นอ่าถ้าเราเป็นฝ่ายผิดหรือเคลมไม่มีคู่กรณีเนี่ยพรบเขาจะจ่ายให้เราแค่ฉบับละ สามหมื่นห้าพัน นั่นคือถ้าเกิดเรามีสองฉบับเราจะได้วงเงิน เจ็ดหมื่น สองฉบับอันนี้เคลมได้เลยสองฉบับแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายถูก ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเราจะเคลมค่าสินไหมเสียชีวิตนี่จากประกันของคู่กรณีนะครับนั่นคือ ห้าแสน บาท เราไม่ได้เคลมจากประกันพรบของเรานะครับเราจะได้จากประกันของคู่กรณีแต่นะครับแต่สุดท้ายนะครับถ้าเรามีผู้โดยสารที่นั่งไปด้วยสมมติว่าหนึ่งคนคนนี้แหละที่จะได้ ห้าแสน สองฉบับนั่นคือล้านหนึ่งคนนี้แหละที่จะได้ล้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าเอ๊ะสามารถซื้อได้ไหมสองฉบับนะครับก็ได้คำตอบกันไปแล้วนะครับก่อนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมว่าเอ๊ะซื้อมาแล้วอะไรยังไงก็คอมเมนต์ถามไว้ได้แล้วผมมาตอบคำถามให้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับฝากแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ให้คนอื่นได้รู้ด้วยนะครับขอบคุณครับ